อภิรักษ์นาวีเกียรติยศสูงสุดจากกองทัพเรือเพื่อคนเบื้องหลังชายแดนไทยกัมพูชาครับ เมื่อวานนี้ที่กองทัพเรือได้มีการมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติสูงสุด อภิรักษ์นาวี เครื่องหมายนี้ไม่ได้มอบให้ใครง่ายๆนะครับ เพราะว่าทางกองทัพเรือเขาจะมีการคัดเลือก และมอบให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานเบื้องหลังด้านความมั่นคง และจะมอบให้ปีละครั้งเท่านั้นสำหรับปีนี้มีผู้ที่ได้รับทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ท่านครับ คุณการจอมพลังและคุณปุ่มปนัดดาก็ได้รับคัดเลือกเช่นกันนะครับ ในส่วนของจังหวัดจันทบุรี ปีนี้ผ่านการคัดเลือกถึง ยี่สิบเอ็ด ท่าน ซึ่งท่านผู้ว่าจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ก็ได้นำทีมจิตอาสา และผู้สนับสนุนภารกิจชายแดน เข้ารับมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติสูงสุด อภิรักษ์นาวีจากท่านพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ
เครื่องหมายอภิรักษ์นาวีโดยภาพรวมก็คือ เครื่องหมายที่มอบให้แก่ผู้ที่ ดูแลปกป้อง รักษาสายน้ำหรือกองทัพเรือหรือประเทศชาติ อย่างยิ่งใหญ่ทำให้เราเห็นภาพว่าคนไทย เมื่อมีภัยแล้วเราไม่ทิ้งกัน
บรรยากาศในพิธีนี่อบอวลไปด้วยความภาคภูมิใจเลยครับ นี่คืออีกหนึ่งภาพสะท้อนของพลังเงียบที่ปกป้องแผ่นดินไทย ไม่ให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตยของเราครับ